ทุกคนเราอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาอีกครั้งนะฮะต้องแบบบอกให้โลกรู้ว่านี่คือบ้านสวนเย็นสบายทุกคนดูสิ สี่หลัง สี่หลังนะฮะบ้านกันนิกาพุทธตาลพุทธชาติแล้วก็เราอยู่บ้านราชาวดีจะมีต้นราชาต้นไม้ประจำทั้งสี่บ้านนะฮะสี่กุมารทองนะฮะนี่ฮะสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะไปแถวแถวแยกปากกรานเนาะเพราะเมื่อเช้าเราไปวัดเอ่อสนามชัยมาแล้วที่สมเด็จพระนเรศวรไปตัดไม้ข่มนานที่นั่นหาสมัยก่อนเดี๋ยวเราจะพาชมเมืองอีกรอบหนึ่งทุกคนจะไปสี่แยกปากกรานตรงนั้นไงที่มีชานมเป็นชามังกรเนี่ยทุกคนดราก้อนชาอร่อยอร่อยอ่ะทุกคนแต่ถ้าไปทางซ้ายเราก็จะไปเอ่อเจอวัดสนามชัยแล้วก็เป็นวัด ชัยเอ่อชัยวัฒนารามทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปทุกคนดูสิรถรถมากนี่คือสิ่งที่จุดจุดแข็งของที่นี่ the ที่ one of the best เลยทุกคนจะต้องมีจักรยานค่ะเพราะว่าชมเมืองเก่ามรดกโลกเนี่ยฝรั่งก็ชอบนะชาวโลกเขาจะชอบให้มีจักรยานค่ะเพราะว่าการที่จะแบบสัญจรเป็นรถสาธารณะบางทีเนี่ยมันถึงไวไงฮะมันไม่ได้สัมผัสความจริงใจดินแดนแห่งแบบมรดกโลกนะฮะทุกคนดูสินี่ต้นเงินไหลมาทุกคน นะฮะ นี่ฮะบ้านสวนเย็นสบายโฮมสเตย์เลิศมาก อ่ะทุกคนเรามาเออเราจะพูดถึง ราชวงศ์ในกรุงศรีอยุธยาห้าราชดูต้นอ้อยสวยเนาะเออห้าราชวงศ์ค่ะทุกคนก็คืออู่ทองก่อนอู่ทองยุคที่หนึ่งแล้วก็เข้าสู่สุวรรณภูมิยุคที่หนึ่งแล้วก็สลับมาอู่ทองยุคที่สองแล้วก็สุวรรณภูมิยุคที่สองก่อนจะเข้าสุโขทัยเนี่ยก็ปาเข้าไปมีพระมหากษัตริย์เนี่ยสิบหกพระองค์แล้วนะทุกคนเพราะว่าราชวงศ์สุโขทัยในสมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบแปดนะองค์ที่สิบเจ็ดนี่คือสมเด็จพ่อของท่านคือพระมหาธรรมราชาถูกไหมฮะเป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะฮะแต่ก่อนที่จะถึงราชวงศ์สุโขทัยของของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็ผ่านมาสองราชวงศ์แต่สองยุคนะฮะหมายความว่าอู่ทองหนึ่งสุวรรณภูมิหนึ่งแล้วก็อู่ทองสองสุวรรณภูมิสองเข้าใจไหมเข้าใจอย่างนี้เนาะทุกคนแต่ว่าเออราชวงศ์อู่ทองเป็นราชวงศ์แรกก็คือพระเจ้าอู่ทองเป็นกษัตริย์องค์แรกของเอ่อยุคสุโขเอ่อยุคเนี่ยฮะ กรุงศรีอยุธยาเลยนะฮะ ใช่ไหมครับทุกคนจะมีห้าราชวงศ์ทุกคนไม่งงนะพยายามที่จะให้ทุกคนได้แบบว่าค่อยๆจำได้เพราะมาอยุธยาทุกคนจะได้แบบไม่งงไงฮะเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยวกลับหลังหันไปตามรถเนี่ยฮะทุกคนเราก็จะไปเจอวัดพระชัยวัฒนารามแล้วก็ส้มตำนะฮะจ่าต่อจ่าต่อไม่ได้ตำให้ลูกตำฮะนะฮะอร่อยมากอร่อยมากจริงๆนะนี่ไม่ได้อวยนะอ่ะเรากำลังปั่นไปสี่แยกปากกรานซึ่งรอยต่อติดกับบ้านป้อมบ้านป้อมก็คือพื้นที่ของวัดชัยวัฒนารามนั่นแหละทุกคนแต่เรานี้คือวัด วัดกลางปากกรานเราจะเข้าไปไหม เนี่ยพระอารามสวยมากจะไม่เข้าได้ไงทุกคนเข้าไปทำบุญสักหน่อยถูกไหมฮะเข้าทางนี้ได้ไหม นะฮะทุกคนสาธุแทนทุกคนนี่ฮะทุกคนก่อนจะไปสี่แยกปากกรานเราก็เข้าสิ ผ่านวัดก็ต้องทำบุญเหมือนกับทำบุญเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวแทนของทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องนี้ถึงแม้ช่องเราจะเติบโตอย่างช้าๆเราภูมิใจนะเพราะบางคลิปมีโฆษณาเข้าขึ้นมาก็เข้าโฆษณาเลยเนี่ยต้นแก้วมังกรนะฮะเพราะช่องของเราเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายหน้าตาไม่ได้ขายหน้าตาเราขายความสามารถทุกคนเราขายแบบว่าคอนเทนต์เราขายความดีงามอ้าวตายแล้วผู้ชาย เขามาทำอะไรกันน่ะ นะฮะนี่ค่ะวัดเข้าทางอย่างนี้เลยทุกคน นี่ค่ะ น้ำ อุ๊ยสวยจังเลยทุกคนเนี่ยค่ะ อ่านี่วัดปากกลางค่ะวัดกลางปากกลางวัดกลางคลองตะเคียนว้ายสวยทุกคน สวย นี่ค่ะนี่จะเป็นแบบ บันไดลอยอ่ะ มันเตือนอีกแล้วว่าความจำเต็มทุกคนมีพญานาคด้วยทุกคน อ๋อมีโรงเรียนด้วยนี่ทุกคนจ๋านี่ไง นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยที่พระองค์เอ่อทุกคนจำท่านได้เนี่ยเพราะท่านก็มีบทบาทไง กอบกู้เอกราชนะฮะแต่ก็ เอ่อพระมหากษัตริย์องค์อื่นๆก็มีบทบาทสำคัญหลายๆพระองค์เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกันเนาะติดตามคลิปกันต่อๆไปนะทุกคนว้ายสวยมากทุกคนต้นชวนชมแล้วก็มีพระอยู่บนรูปไม้ตะเคียนเหรอฮะ ว้าย ทุกคนดูสิไม้ตะเคียนทุกคนจ๋าสาธุ มีไอ้ไข่ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะสวยมาก ทุกคนจ๋าอันนี้ต้นชวนชมต้นใหญ่มากเดี๋ยวเราเข้าไปรูดก่อนว่าเป็นไม้กำเป็นใบกำมะหยี่ไหม อ่ะอันนี้กำมะหยี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นพันธุ์กำมะหยี่ โอเคกำมะหยี่จะนุ่มๆนี่ค่ะแสดงว่าเมื่อก่อนถึงเรียกว่าวัดกลางคลองตะเคียนทุกคนแสดงว่ามีต้นตะเคียนยักษ์แบบนี้เลยทุกคนเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนสาธุนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคน สวยมาก นี่ค่ะถึงแล้วสี่แยกปากเกรียนปากกรานทุกคนเห็นไหมปากกรานนะจะไม่ถ้าตรงไปจะเป็นวัดช้างเลี้ยวขวาไปวัดพุทธไทยสวรรค์ได้จริงๆวัดพุทธไทยสวรรค์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคราวนี้เราถึงไม่ไปแต่เลี้ยวขวาเราจะไปวัดปู่โสมมาทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราแวะนี้ดีไหมชานมนี่ค่ะ วัดปู่โสม น่าทานไหม
จ้าน้ำไม่ดีจ้า
เออ ชานมชาไทยสิเนาะ
ชาไทย
ชาไทยเดี๋ยวพี่ถามวัดปู่โสมอะ ดังเหมือนกันนะ ใช่ไหม
วัดกระสาย
เออเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปจากร้านหนูก็ไม่ไกลกี่ร้อยเมตรได้
ตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาตรงนี้เลย
เลี้ยวขวาไป
เออ
มันจะผ่านตลาดผ่านโรงไม้
ผ่าน ผ่านอ่าถึงกิโลไหม
ปะมาได้
อ่าไม่ถึงเนาะก็เดี๋ยวปั่นจักรยานของเนี่ยฮะไปนะฮะ ปั่นไปตรงนี้เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึงเดี๋ยวจะตัดคลิปนี้ก่อนนะทุกคนเนาะจะได้ไม่ยาวไปฝนจะตกก็ต้องรีบไปวัดปู่โสมนะทุกคนจ๋า นะฮะ